อ่ะคุณผู้ชมเองล่ะคะเป็นคนที่ถูกแอบรักหรือว่าไปแอบรักใครนะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะวิดีโอคอลนะคะไปพูดคุยกับสองนักแสดงค่ะโมสแล้วก็โอมคณินนะคะจากละครเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีนะคะอ่ะตอนนี้พร้อมยังคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สาย
ค่ะ
ค่ะ
ฝนพี่แหม่มครับ
ค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
<laughs> โมสกับโอมนะคะ
ค่ะเดี๋ยวถามก่อนนะคะว่าในชีวิตจริงทั้งโมสแล้วก็โอมเนี่ยนะคะเอ่อเป็นคนแอบรักหรือว่าถูกแอบรักคะเอาโมสก่อน
โห
เอ่อก็เคยประสบมาทั้งสองนะครับ
นี่ เป็นยังไงคะการเป็นคนแอบรัก
ค่ะ
การถูกแอบรักก็บางทีถ้าเราไม่รักเขามันก็ลำบากใจนิดนึง
นี
นี่แล้วการเป็นคน
่
นี
แอบรักล่ะการเป็น
่
เออ
คนแอบรักอ่ะ
ไปแอบรักเขาล่ะ
ก็ถ้าเขาไม่รักเราก็ลำบากใจนิดนึงนะครับ
เหมือนกันใช่ไหม
เอามาโอมบ้างโอมโอม
โอมล่ะคะ
ครับ
ค่ะ
ยังไงใครๆก็ต้องเคยเจอนะผมว่าแบบนี้ทั้งไปรักเขาแล้วก็เขามาแอบรักอย่างเงี้ยเนาะมันก็
อืม
ค่ะ
รู้สึกดีคนละแบบเวลาไปรักเขามันก็แบบมันก็ แอบรักเขามันตื่นเต้นดีใช่ไหมบางทีเขาไม่รู้ บางทีเขารู้ก็เขินๆแต่ว่าถ้าคนอื่นมารักเราแล้ว แล้วเรา เอออาจจะไม่ได้ชอบขนาดนั้นเราก็ รู้สึกดีนะแต่ว่าก็ก็เป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ไปดีกว่า
อ่าอืมเหตุการณ์นี้ผ่านมานานหรือยังคะ
เออ
อะไรนะฮะ
เหตุการณ์
เหตุการณ์นี้ผ่านมาหรือยังนานหรือยังคะ
มันเกิดขึ้นเรื่อยๆครับ
เออนี่
โดยใช่โดยเฉพาะตอนนี้ในละครเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีนะคะอ่า
เด็ดค่ะ
ครับ
เราอยู่ในเรื่องนะคะเอาโมสก่อนแล้วกันโมสเนี่ยคือ
อืม
ครับ
ความรักเนี่ยถูกแอบรักเนี่ยไม่ธรรมดานะความรักครั้งนี้ของเราเพราะว่า
เป็นพี่เชษฐ์น่ะ
เป็นพี่เชษฐ์แอบรักเราอ่ะ
เออ
ครับ
แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่พม่าที่เพิ่งออกไปก็น่ารักมากๆ
ค่ะ อืม มีคุณผู้ชมก็ชอบด้วยนะค่ะโมสเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไง
ครับ ครับ
การถ่ายทำกับพี่มะตูมอะไรอย่างเงี้ย
เออค่ะกลัวไหมกลัวไหม
ก็ เอ่อไม่ไม่ไม่กลัวนะฮะแต่มันก็จะเขินๆนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
<laughs> เขินๆนิดนึงแบบว่าไม่เคยร่วมงานกับพี่มะตูมเลยแล้วก็
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอมา
พูดคำว่าเขินนี่แสดงว่ายังไงคะ
ครับ
แสดงว่าคิดนะ
เออ
ไม่ไม่ไม่ <laughs> คือคือแบบว่ามันจะประหม่านิดนึงอะฮะคือแบบว่าพอมาร่วมงานกันทีคือไม่เคยรู้จักหรือ พูดคุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอมาร่วมงานกันก็มามารับบทบาทสถานการณ์แบบนี้เลยมันก็เลยแบบว่า
ค่ะ
เออจะเออเก่งๆนิดนึง
อืม
ค่ะ
แต่ว่าที่เมียนมาหลายคนก็ชอบนะคะ
ครับ
อืม
ที่ไปเที่ยวกันว่าน่ารักมากดู
ครับ
เออ
แบบมีมีความเคมีอ่ะ
อ่า
ครับครับแล้วก็แล้วก็พยายามพยายามจะให้มัน
มีความเค็ม
มันเกิดเคมีนั่นแหละครับ
อ่ะ
อ่ะ
โอมคือตอนนี้โมดไม่เห็นโอมโอมคือหัวเราะหัวเราะแรงมากนะ
โอมโอม เออโอมชอบใจแรงมากอ่ะโมส
อ๋อเห็นฮะเห็นฮะเขาหัวเราะตาหยีเลยครับตอนนี้ ครับ
อ่ะงั้นมาถามของโอมบ้าง
เออ
โอมนี่คือเลื่อนขั้นแล้วนะ
เออ
จากคนแอบรักเป็นคนตามจีบแล้วที่เมียนมา
ใช่ครับ ใช่ตอนนี้ก็เหมือนเขาก็รู้แล้วแหละว่าเราแบบตามจีบแต่มันก็จะตลกนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเมยก็คือตามตามตามรุกพี่เทียนเต็มที่เลยส่วนกบก็แบบเฮ้ยเรายังมีโอกาสเราก็แบบ
เออ
เราก็ยังสู้ต่อยังตามจีบต่อไม่เลิกอะไรเงี้ยครับ
เออค่ะค่ะค่ะ
ใช่ <laughs>
แต่หลังจากนี้เป็นยังไงพี่พี่กบเขาจะถอดใจไหมหรือเขาจะสู้ต่อหรือยังไงพอจะแบบแง้มๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ยังไงกบก็สู้ยันนาทีสุดท้ายเลยครับ
นี่
อืมค่ะสู้แบบไหนสู้แบบไหน
<laughs> ใช่ แต่ตอนนี้กบเหมือนบอกว่าต้องกลับไปทำต้องกลับไปทำใกล้จะต้องกลับไปทำงานที่โปรเจกต์ต่อที่ไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมีมีเขาเรียกว่าอะไรอะ
ค่ะ
save น้องเมยกันนิดนึง
ไม้ตายเหรอ
อื
save น้องเมยกันนิดนึงด้วยเพราะเมยแบบถูกทำร้ายจิตใจอะไรเนี้ยจากเทียนตลอด
ม อ่า
ใช่ พี่กบพี่กั้งก็ต้อง save น้องเมยกันนิดนึง
ค่ะค่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> แล้วเอ่อจะมีอะไรสนุกสนุกอีกไหมคะในบทบาทของพี่กบเนี่ยค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยววันคืนวันจันทร์เนี่ยครับมันจะมีเซอร์ไพรส์นิดนึงก็คือเหมือนกบพี่กบพี่กั้งเนี่ยต้องเข้ายื่นมือเข้าไป
แอบเห็นมาว่ามีแน่นอน
save น้องเมยกัน
ค่ะ
แล้วเหมือนเราต้อง เราต้องไปขึ้นโชว์พร้อมกับความอายครับเป็น
<laughs>
เป็นนางไห ตอนแรกผมก็
ฮะ
ภาพ
ไม่รู้ว่านางไหเป็นยังไง
ค่ะ
ภาพที่ขึ้นอยู่ตอนนี้คือโอม
อันนี้เรียกว่านายไหนะ
กำลังแต่งหน้าแต่งตัวแบบจัดเต็มมากเลยนะคะ
เอานี่โอมเหรอคะ
อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับ
<laughs>
ได้ทีของโมสบ้างแล้วโมส
คราวนี้โมดหัวเราะแทนนะคะ
ชุดที่ว่าข้างบนข้างบนเขินแล้วเนี่ยข้างล่างนี่โหวิวมากมันสั้นมัน <laughs> มันเย็นไปหมดเลย
นี่เป็นครั้งแรกไหมคะที่ต้องมาแต่งตัวอะไรแบบนี้
โอ้โหครั้งแรกเลยแล้ววันที่ถ่ายทำ ก็คือฝนตกหนักมากทั้งวัน
เออ
ใช่ครับใช่
ค่ะ
พายุเข้าวันนั้นพายุเข้าเราต้องแอบกันอยู่ใต้ร่มเล็กๆกัน
เออ
แล้วหนาวมากแล้วชุดคือเล็กแต่งตัวเล็กฝนใช่ครับ
แต่งตัวเรียกฝน
ค่ะค่ะ
แล้วไม่ได้มีแค่โอมคนเดียวใช่ไหมคะ
ครับพี่เจี๊ยบเนี่ยก็คือต้องขึ้นไปโชว์กันพี่กบพี่กั้งแต่ว่าต้องคอยดูกันพี่เจี๊ยบเนี่ยเขาจ้างร้อยเล่นห้าร้อยมาก
เจี๊ยบ
เต็มเต็มมาก
อยากดูแล้วต้องดู
เหมือนเขาจะชอบนะฮะ
เออ
ต้องดูต้องดู
ค่ะแต่ว่าพี่กบพี่กั้งนี่ก็ไม่ได้แอบรักกันใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ครับ
ไม่มีสลับคู่อะไรกันใช่ไหมคะ
มันมีมันมีมองมองตากันบ้างแต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนเพื่อนสนิทมองตาก็รู้ใจมากกว่าครับไม่มี
<laughs>
spark กัน
อ่าอ่า
อ๋อมีสปาเออเออ
ส่วนของโมสเองการ
ค่ะ
ครับ
เข้าขากันกับแก๊งจตุรเทพ
เออ
นี่แบบแต่ละคนนี่โอ้โหเขาไม่ธรรมดาจริงๆนะแล้วเราเป็นน้องเล็ก
ค่ะ
ต้องรับมือยังไงบ้างคะ
โอ้โหในฐานะเอ่อเพื่อนร่วมงานนี่ต้องแบบว่า คอยตามไม่ทันตลอดเลยครับเพราะว่าพี่ๆเขาแบบว่าไวมากนะครับพี่ฟอยพี่โบอย่างเงี้ย
ค่ะ
สองคนนี้ก็ดูแล้วว่าเขาเป็นพิธีกรเนี่ย <laughs> เวลาเขามาเล่นละครเขาพูดเก่งแล้วไหวพริบก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเราเนี่ยคือต้องตามไม่ทันตลอดเวลาเลย
ค่ะ
นะ
ว่าเขาจะมีแบบว่าออกไปนอกบทด้วยใช่ไหมคะ
เขาจะมีอะไร
มุกสดใช่ไหม
มุกสดใช่ไหม
เซอร์ไพรส์เราตลอดใช่ครับใช่ครับแล้วเราก็เดี๋ยวจะเราจะหลุดขำไงฮะเพราะเขาตลกมาก
เออ ค่ะค่ะเอ่อจันทร์อังคารหน้านี่ตัวของ โมสเองจะจะเจออะไรบ้างคะตัวของน็อตเอง
อ่าในเส้นเรื่องของน็อตกับพี่เช่ก็คงจะ เป็นเกี่ยวกับว่าน็อตก็คงจะ อ่าต้องเผชิญกับ การ ตัดสินใจหรือความลังเลอะไรบางอย่าง
อู้
นี
นะฮะเกี่ยวกับความรู้สึก
่
อืม
อ่า
เออ
นะฮะใช่
หวั่นไหวหวั่น
แล้วอย่างนี้
ใช่
ไหว
หวั่นไหวหวั่นไหว
หวั่นไหว
คุณไปยุ่งอะไรกับเขาคุณกบ
<laughs>
แล้วไม่ปรึกษาแก๊งจตุรเทพของคุณเหรอคะโมส
อ่ามันเป็นเรื่องที่ยากจะปรึกษานะฮะ <laughs> เรื่องแบบนี้ เวเวเวลาเราเล่นเราก็แบบว่าเข้าใจเลยนะครับว่าแบบว่า เอ่ออย่างตัวน็อตเนี่ยเราก็มีเพื่อนกลุ่มจตุรเทพอะไรอย่างเงี้ยเฮฮาโอ้ว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เอ่อแต่พอพอมาเผชิญกับ กับปัญหาเงี้ยไม่ใช่ปัญหาหรอกแบบความรู้สึกแบบเนี้ยที่มันมันแปลกใหม่มากเนี่ยโอ้มันยากที่จะพูดมากเลยครับเวลาอยู่กับเพื่อนแล้วก็
อืม
ลำบากใจเวลาเพื่อนถามนะครับ
เออ ค่ะ
เหมือนสถานการณ์จริงเนาะ
ครับ <laughs>
อ่ะแต่ว่าเรื่องราวยังคงอยู่กันที่เมียนมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นสถานการณ์สมมุติ
โอม
ยังอยู่ที่เมียนมาอยู่ครับ
ใช่ครับ ครับอยู่ที่เมียนมาอยู่ครับสองตอนนี้
อืมค่ะเพราะเส้นเรื่องของเราสองคนก็จะเป็นเรื่องของเอ่อความรักกันถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เออค่ะอ่ะมาพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
New Normal กันหน่อยหรือว่าผลงานผล
อ่า
อืม
งานเนาะค่ะ
ค่ะของโอมมี
ครับ
New Normal ยังไงบ้างคะตอนนี้เตรียมเปิดกล้องอะไร
ในเรื่องของการเป็นนักแสดง
เอ่อ
ยังไง
เออ
เอ่อตอนนี้ก็เอ่อละครก็เริ่มเริ่มเริ่มคุยกันเรื่องคิวถ่ายนะครับว่าเออจะกลับมาถ่ายเมื่อไหร่แล้วก็มีเอ่ออย่างกองของผมเนี่ยก็จะมีเกมปรารถนาของพี่อาร์ต
อืม
ค่ะ
กำลังทำนะครับเราก็
ค่ะ
อืม
จะเอาเอ่อส่งรถพยาบาลมามาตรวจโควิดที่บ้าน
อ๋อ
โอ้
ตรวจเลือดใช่ครับแล้ว
ค่ะ
เพื่อเตรียมความพร้อม
ก็รอผลแล้วก็ถึงทำใช่ครับ
ค่ะ
อืม
เราต้องเตรียมตัวยังไงก่อนจะกลับไปเข้ากองบ้างไหมคะทางทีมมีแจ้งมาบ้างไหมคะ
เตรียมตัวหมายถึงเรื่องเรื่อง New Normal ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็อาจจะต้องนำนำอุปกรณ์ไปเองครับพวก
อืม
อ๋อ
แปรงแต่งหน้าอะไรพวกนี้ครับซึ่งเราก็ต้องบอกว่า
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
จัดการซื้อใหม่ให้เขาไปไปไปแต่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อไปไหนต้องพกพาไปด้วยนะตอนนี้
ใช่แต่ว่า แต่ว่าที่กองจริงๆที่กองก็คือจะมีจะม
ค่ะ อืม
ีเซตของใครของมันไว้ให้อยู่แล้ว
อ่าค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับมาตรการเป๊ะมากครับมีรถพยาบาลมาอยู่ประจำอยู่ในกองด้วยอะไร
ค่ะ
อ
อย่างนี้
ค่ะ
ื
อืมของโมสล่ะ
ม
ใช่
คะเป็นยังไงบ้าง New Normal ของตัวเองตอนนี้ในชีวิตส่วนตัวก่อนก็ได้
อ๋อชีวิตส่วนตัวเหรอครับก็มีอะไรทำแปลกๆใหม่ๆขึ้นมานะฮะอย่างเช่นทำอาหารอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
ก็ได้ได้ skill นี้มาจากจากการกักตัวเหมือนกันครับ
อืม
ค่ะ
ออกกำลังกายออกกำลังกายเห็นมีภาพออก
นะฮะ ออกกำลังกายนี่ใช่ครับ เอ่อออกกำลังกายนี่อยู่ๆในห้องก็มีอุปกรณ์ออกกำลังกายแบบจัดเต็มขึ้นมาเฉยเลย
อ่า
<laughs> ค่อยๆโผล่มาทีละชิ้นสองชิ้นอ้าวไปมาๆมันแบบ
อันก็มีกล้ามแล้วสิคะ มีกล้ามแล้วใช่ไหม
อ้าว ไม่ต้องกลับไปยิมแล้วนี่หว่า
เออ
อืม
อะไรนะครับ
มีกล้ามแล้วใช่ไหมซิกแพคแล้วใช่ไหม
อ่า ความแตกต่างของการออกกำลังกายที่บ้านกับยิมมันต่างกันอย่างนึงก็คือ คือมันจะขี้เกียจ <laughs> มันใกล้เตียงไปหน่อย
อ่าไม่เกี่ยวกับอุปกรณ์ใช่ไหมแปลว่าอย่างนั้น
เออ เออเออ
<laughs> ไม่เกี่ยว
แล้วเรื่องของ New Normal ของเอ่อในการทำงานล่ะคะ
เตรียมกลับมาถ่ายละครยังหรือยังคะ
เตรียมแล้วครับเตรียมแล้วครับแล้วก็มีการแบบว่าบอกให้เตรียมอ่าอย่างเช่นที่พี่โอมบอกครับเตรียมอุปกรณ์การแต่งหน้าอะไรอย่างนี้เบื้องต้นไว้ใช้เองหรืออาจจะเป็นอ่ากระติกน้ำหรืออะไรต่างๆที่เราเราเรารับผิดชอบตัวเองได้ครับก็ควรเตรียมไว้ครับ
อ่า ค่ะ
ของโมดนี่เรื่องอะไรคะ
อ่า
ตอนนี้ผมมีรับเชิญอ่าดวงตาที่สามครับ
อืมค่ะอ่ะ ขอบคุณมากรักษาสุขภาพกันนะคะ กาดไม่ตกนะคะ
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับเช่นกันครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณครับโชคดีครับทุ
สวัสดีครั
ะ
กคนรักษาสุขภาพครับ
บ
ค่ะอ่ะ
ติดตามทั้งคู่กันได้นะคะอกเกือบหักแอบรักคุณสามีนะคะ
ในเส้นสายเรื่องราวของความรักความสนุกอาทิตย์หน้ารออยู่นะคะ